One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับกลับมาพบกับโอนะครับกับช่องมิตซูสายลุยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมเจ้าตัวไททันที่อยู่ด้านข้างผมนะครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูนะครับตัว จี ที Premium เกียร์ออโต้นะครับสีดำราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมกันว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับตัวโลโก้ครับ คำว่าไททันสปอร์ตนะครับตัวนี้นะครับเราติดตั้งในเรื่องของตัวเป็นสีแดงให้ลูกค้านะครับเพื่อให้มันตัดกับตัวรถนะครับที่เป็นสีดำนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ารถเป็นสีดำนะครับสิ่งที่เราจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับที่เป็นโลโก้ตัวนี้จะเป็นสีแดงหรือไม่ก็เป็นโครเมียมครับนี่ครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเป็นเลือกสีแดงนะครับเพื่อให้มัน match กับตัวด้านหน้าแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้านล่างนะครับผมโอเคครับมาต่อกันที่ตัวกระจังตัวนี้นะครับสามชิ้นบนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็น model year สองพันยี่สิบสาม นะครับผมสิ่งที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว ครอบไฟหน้าครับตัวนี้ที่เป็นสีดำ ด้านนะครับ มี อ่าเป็นตัวโลโก้คำว่าไททันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวครอบ Dynamic Shield ครับหรือว่าครอบคิ้วตัว C นะครับตัวนี้เป็นตัวงานครอบนะครับผมนี่นะครับแล้วก็เป็นตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับนี่นะครับสังเกตตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับตัวนี้เป็นตัว จี ที Premium นะครับเป็นตัวท็อปสุดของเรานะครับในรุ่นของตัวขับสองนะครับผมแล้วก็ด้านล่างครับด้านล่างตัวนี้เป็นสเกิร์ต อาร์ บี เอส นะครับ นี่นะครับ ก็มีหูละ R เป็นหูหลอกสีแดงให้ลูกค้านะครับนี่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างต่อนะครับด้านข้างนะครับเราติดตั้งในเรื่องของตัวซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับก็คือตัวซุ้มล้อเนี่ยเราจะมีสีเลือกนะครับเป็นสีดำด้านหรือว่าสีดำเงาก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะครับโอเคแล้วก็แม็กนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับมาพร้อมยางมอนเตอร์นะครับ เอ ที สาม ขนาดยางก็มาตรฐานครับอยู่ที่สองหกห้าครับทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด กันนั่นเองนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ได้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว ตัวนี้ครับกระจกมองข้างนะครับ มือเปิดประตูนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวบันไดข้างครับตัวนี้นะครับที่เป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมสิ่งที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเบ้ารองมือนะครับมีกันศาสตร์นะครับแล้วก็ตัวราวหลังคาให้ลูกค้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกสติกเกอร์ครับ เป็นลายสาดโคลนนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับเป็นคำว่าไททันมิซูบิชิไททันให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่นะครับก็จะตัดในเรื่องของตัวสติกเกอร์สีแดงแล้วก็สีเทานะครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับเราติดตั้งในเรื่องของตัวฝาครอบถังน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมนี่นะครับ แม็กครับยางครับซุ้มล้อด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นในเรื่องของตัว roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับมีตะกร้าให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับนี่ ครอบไฟท้ายลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับก็ ดำด้านยกชุดครับไม่ว่าจะเป็นตัวครอบไฟหน้านะครับเบ้ารองมือ ฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นเซตนะครับผม โอเคแล้วก็ตัวมือเปิดประตูนะครับหรือว่า ตัวกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำมาจากโรงงานครับสังเกตนะครับตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับแล้วก็สิ่งที่มาจาก model year สองพันยี่สิบสามนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว ตัวผ่อนแรงกระบะท้ายนะครับนี่นะครับนี่ คุณผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้ชายตัวเล็กๆนะครับก็สามารถเปิดปิดได้ด้วย มือเดียวนะครับเบาๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับจะผมสาธิตวิธีการปิดนะครับนี่นะครับ แค่ขึ้นมานะครับแค่นี้เองนะครับหรือว่าลงนะครับนี่ เบามากครับนี่โอเคนะครับโอเคครับมาเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัว จี ที Premium เนี่ยมีออปชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ นี่ครับก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัว เบาะปรับไฟฟ้าให้ลูกค้าด้วยนะครับมีพวงมาลัย multifunction มี push control นะครับแล้วก็ตัว ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ระบบช่วยชะลอกำลังนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองหลังนะครับตัวนี้เป็นแบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับหน้าจอทัชสกรีนขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ Air Auto นะครับระบบ Auto Stop and Go Wireless Charger นะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับแล้วก็เดี๋ยวกล้อง pan มาที่ตรงด้านกลางของตัวรถนิดนึงครับนี่ครับตัวนี้นะครับมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับผมโอเค นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว จี ที Premium ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภาพรอบคันกันครับว่าคันนี้นะครับแต่งออกมาแล้วจะ ดุดันขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตูตัว Gt-p Premium ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแต่งออกมาแล้วหล่อกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจมีแผนนะครับที่กำลังจะใช้รถนะครับ สามารถนะครับ inbox เข้ามาสอบถามแคมเปญรายละเอียด หรือว่าลูกค้า คนไหนนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการตกแต่งแบบใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมิตซูสายลุยด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ